เป็นครับ vivo V ยี่สิบเจ็ดครับความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะก็วันนี้ได้ร่วมงานกับทาง vivo ครั้งแรกค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่เป็นเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
รู้สึกว่าแบบกล้องที่เราได้ได้ไปถ่ายมาล่าสุดหนูไปถ่ายเอเชียทีคมา ก็ชอบกล้องมาก
เออ
อืมภาพแสงสีสวยมากๆเลยค่ะ
ใจเราเลยเพราะเราก็สายถ่ายรูป
ใจ ใช่
เออมันมีโหมดอะไรยังไงที่เราแบบชอบเป็นพิเศษไหม
ของเบนชอบเอ่อ Aura Light ค่ะอืมเพราะว่าแสงมันแบบ
อืมยังไงยังไง
อืม
ปกติมันจะแบบเราจะถ่ายรูปเราจะต้องพกไฟวงแหวนใช่ไหมพกไฟแต่งหน้าอะไรอย่าง
อ่า
เออ
เงี้ยแต่นี่คือเขามีมาให้เลย
เออ
ก็คือเครื่องเดียวจบเลย ไม่ต้องแบบไปยืมไฟเพื่อนมานะอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออตอบโจทย์เราเลย
ค่ะ ตอบโจทย์เลย
เออแล้วเขามีเปิดตัวสีมงสีใหม่ด้วยใช่ไหม
ใช่ มีสีใหม่ก็คือสีเขียวโยก
อ่า
แล้วก็ลายหินอ่อน อันนี้คือสวยมาก แล้วก็เหมือนดีไซน์เขาเบาบางอ่ะ
อ่า
มันแบบพกพาง่ายสะดวกต่อผู้หญิงมากๆเลย
จ้ะ ราคาก็เหมือนจับต้องได้เนาะราคาก็แบบไม่ได้แพงอะไรเพราะว่าเปิดไปแล้วตอน่นี้
ใช เบาๆ
เบา
สีสวยด้วย เอาไปอวดเพื่อนได้
ๆอ๋อจ้ะ
อ่าเชิญชวนหน่อยเผื่อใครสนใจเนาะ
ค่ะสำหรับใครนะคะสนใจนะคะ vivo V สอง เจ็ด ห้า จี ค่ะ ก็เปิดใจนะคะ ก็กล้องสวยมากๆจริงๆ อยากให้ทุกคนได้ลองค่ะ
เอออ่ามาวันนี้คือแบบออร่าผ่องใสเนาะ <laughs> เพราะอะไรเพราะความเพราะ
ตาม Aura Light ตาม
เพราะเพราะความรักหรือเปล่าเพราะเรามีความ
ตาม
เออ
รักเปิดตัวอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเบน
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
เออ
ก็ชัดเจนค่ะชัดเจน
ตอบจ้า เออ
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 ก็อย่างที่พี่ๆได้เห็นแหละ
จ้า
อืมแต่จริงๆหลายคนทักว่าแบบพอมีความรักแล้วเราดูแบบ
อืม เออเด็ก
เด็กลงดูแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมเขาว่าจริงไหม
ก็อาจจะทำให้เราแบบอิ่มเอมข้างในไงมีความสุขจะล้นออกมาทางหน้าตาอะไรเงี้ยเออ
เออ เออโดนแซวเยอะไหม
ค่ะ เยอะ
เยอะเนาะ
เยอะเยอะทุกวันนี้ก็นึกว่าแบบเอ๊ะผ่านไปหลายเดือนแล้วมันจะซาซาบ้างก็ไม่นะ
ไม่ หนักกว่าเดิมเออ
ไม่หนักกว่าเดิมหรอกแต่เหมือนแบบเหมือนคนไม่ค่อยเหมือนที่ผ่านมาคนไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ของเบนมากเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่พอมีการเปิดตัวคนก็จะชอบถามถ่ายว่าเป็นยังไงบ้างรักครั้งนี้โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนส่วนใหญ่จะจะเป็นห่วงแล้วก็อยากจะถามว่าอัปเดตสถานการณ์ว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เขาเขาดูแลเราดียังไงขนาดไหนเบนมันเลยทำให้เออน่ารักครั้งนี้มันดูแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ดีคือเหมือนเหมือนเขาเป็นคนทำงานหนักค่ะ
เออ
แต่ถ้าสมมติถ้าเขาว่างเขาก็มีเวลาให้เราอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าแก๊ปว่างๆสั้นๆสองสามชั่วโมงถ้าเขาพอที่จะพาเราไปทานข้าวหรือไปทำกิจกรรมอะไรได้เขาก็จะเผื่อเวลาให้
อืม
อืมเราก็เป็นคนหนึ่งที่เขาไม่ไม่มีเวลาเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
เออ
ตอนนี้มีเพราะว่าตอนนี้ยังถ่ายละครเรื่องเดียวพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ยังว่างนะคะจ้างงานได้
เออเออเอาจริงๆด้วยความที่ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยมีเวลาให้กันเราจะแบบเขาเรียกประคองอะไรยังไงยังไงบ้าง
เออ
หนูว่าอยู่ที่ความเข้าใจคือเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะมันเหมือนแบบทุกวันนี้เราเราโฟกัสกันที่งานแล้วถ้าสมมติว่าถ้าเราว่าง
อ่า อือหือ
อ่ะแล้วก็ค่อยมีเวลาให้กันอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันแบบหลักๆมันโฟกัสงานอ่ะเออมันคือแบบ
อ่า
ชีวิตเดินทางด้วยเงิน <laughs> ถ้ามันมีเงินมันก็จะมีความสุขไงอะไรอย่างเงี้ย
ต้องหาเงินเนาะ เออ
เงินเท่านั้นนะ
อืม <laughs> เท่านั้นที่ not everything
และระยะเวลามันเท่าไหร่ละเบนที่เราคบกันถึงตัดสินใจ
<laughs> มันน่าจะน่าจะปี
ปีหนึ่ง
ปีถ้าถ้านับจากที่เขาทักมาวันแรกนะ
อ๋อปี
เออ
ก็ก็ปีกว่า
แล้ว โอ้
แต่
เอ๊ะ
พี่เบนคะพอเปิดตัวมาอย่างนี้แล้ววันเราจะมีลงรูปคู่หรือว่า moment น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็น
เออ
มีหนูก็ถ่ายลงเรื่อยๆถ้าใครได้ติดตามในไอจีแต่หนูไม่ได้ลงหน้าหลักค่ะหนู
ไหม
อ่า
แบบถ่าย story อะไรอย่างเงี้ยก็จะถ่ายลงตลอดค่ะ
เออจะลงสักหนึ่งรูปไม่น่าหลับเลยแบบ
มีเดี๋ยวก็ม
แคปี เออ story มันหายลูก
เพราะว่าเดี๋ยว คืออย่างตามโอกาสพิเศษต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็จะลงให้กันอยู่แล้ว
เออ เออ
แล้วอย่างนี้มีพาไปเจอครอบครัวของทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะพี่เบน
เอาความจริงเจอแล้วค่ะทั้งหนูไปเจอครอบครัวเขาแล้วเขาก็ได้เจอครอบครัวหนู น่ารักก็ครอบครัวเขาน่ารักค่ะเขา open เหมือน เหมือนตอนแรกเราไปเราก็เกรงเนาะเออแต่พอไปเจอแล้วหนูรู้สึกว่า
เออ
โชคดีที่คุณพ่อเขาเป็นคนเหนือเหมือนกัน
อ่า
แล้วมันเลยแบบอู้เมืองกันปัดเมืองกันโบยอย่างเงี้ยกะอืมมันก็เลยเข้ากันได้
เออเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ เออถูกคอคุยถูกคอ
<laughs> ค่ะใช่ใช่ใช่ก็โชคดีหนูว่าคนเหนือกับคนเหนือเวลาเจอกันมันจะมีเคมีหรือแบบมันคลิกกันได้เร็วอ่ะ
แล้วทางฝั่ง
เออบ้านเดียวกันไง
เออ
แม่นเจ้า
เจ้าอื
<laughs> ค่ะ
ม
แล้วทางฝั่งของเราบ้างล่ะคะพ่อแม่เราว่ายังไงบ้างคะเห็นพี่
ว่าไงบ้าง
ก็
ออฟ
ชมไหมชมไหม
น่ารักค่ะก็ก็ก็ดีคือแม่หนูเนี่ยเพิ่งเคยเจอแค่ครั้งเดียวอืมก็เลยเอ่อ ยังไม่ได้อะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาก็ไม่ได้มีว่าอะไรเขาก็บอกเออเขาแบบเขาชอบคนทำงานอยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งก็โอเค
ไฟเขียวทั้งสองฝ่ายเลย
ก็น่าจะนะคะ <laughs> ก็น่าจะ
เขยไหมคะคนนี้คนนี้เขยของคุณแม่ไหมคะ
อะไรนะคะ
เป็นเขยของคุณแม่เลยไหมคะ
ต้องรอดูในอนาคตค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเออ
เออ เออ
เออ ความจริงเป็นหนึ่งคู่ที่แบบไม่ได้เปิดตัวหวือหวานะแต่ว่าทุกคนจับตามองคู่เรา
ใช่
เออ
ค่ะ <laughs> อาจจะด้วยหนูไม่ไม่เคยเปิดตัวอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าอืม
เกรงไหมจริงๆเวลาแบบคนจับตามอง
ตอนนี้ชินแล้ว <laughs> ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
เออ
ตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยชินเพราะว่าไม่ค่อยมีคนรู้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเมื่อก่อนเคยมีแต่ก็ไม่ได้เปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนึ่งปีไหมจะมี anniversary อะไรหวานๆไหมคะจะครบหนึ่งปีหรือแบบอะไรเงี้ยจะครบหนึ่งปีจะมา
อะไรนะคะ
Anniver
anniversary ไหมจะมีเซอร์ไพรส์คาดหวังอะไรจากเขาไหมคะ
Anniver
เอาความจริงหนูยังจำไม่ได้เลยว่ามันต้องเป็นวันไหนคือเนี่ยใช่คือหนูอะยังคุยกันนะพี่หนูเราจะมี
เอาไม่คุยกับเขาจำได้
anniversary กันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยังนั่งคุยกันนะแล้ววันไหนดีอะคือมันไม่ได้มีการมานั่งคุยหรือขอกันว่าเป็นแฟนกันเราไม่
เออ เออ
ไม่ได้ขอกันจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันคุยกันรู้สึกดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วจนมันแบบเออมันไม่ต้องพูดว่ามันเป็นอยู่ในสถานะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีสรรพนามที่ใช้แทนกันเรียกกันไหมคะพี่เบน
มีแต่ไม่บอก
โอ้ยแอบได้ยินอ๋อ
<laughs> เอาเก็บไว้เรียกกันสองคน
ทำไมฉันเขินอ่ะ
ฉันเขินเลยเออ
ค่ะ
อ่ะแล้ว
ใช่ไหม
อย่างสงกรานต์นี้มีทริปมีอะไรไปด้วยกันไหมคะพี่เบน plan วางไว้
เออยังไม่ได้ถามพี่เขาคือพี่เขามีงานทุกวันเลยอ่ะ
อืม
เออไม่ได้หยุดเลย
เออ
แล้วอย่างหนูคือยังไม่ได้คุยกับครอบครัวค่ะว่าอาจจะกลับบ้านเชียงใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมานั่งคุยกันแต่ไม่ได้ซีเรียสหนูรู้สึกว่าแบบถ้ามันว่างเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
เออตอนนี้ใครต้องดูคิวใครเป็นหลัก
ต้องดูเขาเพราะเขาเจ็ดวันตอนนี้มันยังสามวันอยู่เนี่ย
เดี๋ยว อ๋อซ้ายขวา อ๋อ